นาบิลลั่นขอทางรายการ ONE จัดมวยสูงๆมาเจอกับเจ้าตัวหน่อยได้ไหมก่อนหน้านี้นะครับนาบิลก็เป็นนักมวยหนึ่งคนที่โดนกระแสโซเชียลโจมตีอย่างหนักหลังจากที่เอาชนะซุปเปอร์เล็กมาได้นะครับในไฟต์ล่าสุดก็ไม่วายเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยมาแซะถึงข้อได้เปรียบของเจ้าตัวนะครับนั่นก็คือเรื่องความสูงนะว่าที่ชนะซุปเปอร์เล็กได้เพราะว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงมากๆถ้าเกิดเจ้าตัวไม่สูงขนาดนี้ก็คงเป็นมวยทั่วๆไปไม่ได้เก่งอะไรนะครับซึ่งนี่ก็เป็นการ discredit ของเจ้านาบิลนะในการชกมวยซึ่งเจ้าตัวก็พยายามออกมาพูดหลายครั้งนะครับว่ามวยที่สูงก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแกร่งความแข็งแรงของร่างกายนะครับเพราะว่ามวยสูงก็มักจะผอมกล้ามเนื้อไม่ค่อยจะมีนะครับแล้วก็ความเร็วก็อาจจะไม่ได้เท่านักมวยตัวเล็กๆดังนั้นนาบิลก็มีการพูดแหละครับว่าเจ้าตัวก็พยายามฝึกหนักซ้อมอย่างหนักเหมือนกันที่จะเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งกว่าจะผ่านอะไรมาได้ขนาดนี้กว่าจะกลบจุดอ่อนของเจ้าตัวได้แล้วก็มาชนะซุปเปอร์เล็กได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าตัวก็มีการพูดหลายครั้งนะครับว่าถ้าเกิดสูงแล้วจะเก่งทั้งหมดนักมวยที่สูงเนี่ยก็น่าจะเป็นแชมป์กันหมดแล้วแล้วก็ล่าสุดนะครับบทสัมภาษณ์ในรายการคุยกับอุ๋ยนาบิลก็ได้มีการพูดนะครับว่าอยากจะพิสูจน์เหมือนกันนะครับประมาณว่าอยากให้รายการ ONE เนี่ยจัดมวยสูงๆประกบมวยสูงๆมาให้ชกหน่อยนะครับจะได้พิสูจน์ว่าเจ้าตัวถ้าเกิดเจอมวยตัวเท่ากันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็มีการพูดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าโอเคในรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่มีนักมวยที่ตัวสูงนะครับแต่ว่าในอนาคตเจ้าตัวเพิ่มรุ่นน้ำหนักขึ้นไปในรุ่นที่คู่ชกดูสมน้ำสมเนื้อกว่านี้แน่นอนแฟนมวยแหละครับคิดเห็นยังไงคิดจริงๆไหมว่าถ้าเกิดนาบิลไม่ได้ตัวสูงเนี่ยก็เป็นนักมวยธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีฝีไม้ลายมือที่เก่งอะไรหรือเป็นอย่างที่เจ้าตัวพูดนะครับว่านักมวยสูงก็มีข้อจำกัดเหมือนกันกว่าจะผ่านอะไรมาได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันดังนั้นก็ควรให้เครดิตเจ้าตัวด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ